สวัสดีครับผม สวัสดีวันนี้ วันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับผม ก่อนที่จะไปดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันในสิงคโปร์เมืองไทยและก็มาเลเซียนะครับ ผมให้ดูบรรยากาศในหอพักคนงานก่อนนะครับ ซึ่งผมเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานนะครับ กลับมาถึงหอพักดูว่าเป็นยังไงครับบรรยากาศยามค่ำคืน ผมดูมาตรวจดูจักรยานผมเพราะว่าไม่ได้แตะต้องมาตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับผมให้ดูตรงนั้นก่อนครับ แล้วค่อยเรามาอัฟเดทสถานการณ์กันต่อในช่วงท้ายคลิปนะครับผมครับไปดูกันครับผม กลับมาถึงหอพักครับ ถึงหอพักก็ มาดูจักรยานก่อนไม่รู้อยู่ที่ไหน เขาย้ายไปไว้ที่ไหนแต่ก่อนไม่ได้จอดที่นี่ โอ้ย ตั้งแต่เดือนเมษาไม่ได้ขี่จักรยานตอนนี้ก็ยังขี่ไม่ได้ ไม่ให้ออกจนจักรยานออกไปเลย ไม่รู้เขาไปจอดไว้ที่ไหนจักรยานผม เดินดูก่อน โอ้ย กี่เดือนนะนี่ตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา โอ้โห โอ้อยู่นี่ไง นี่แหละ ลมก็จะไม่มีแล้ว ยางก็แทบไม่มีลมแล้ว ไม่รู้วันไหนจะได้ขี่จักรยานก็ ขี่จักรยานไม่ได้ยังไปไหนไม่ได้ นี่ก็เอานี่มากั้นตะข่ายมากั้นให้เดินไปตามช่องล็อกใครล็อกมันน่ะ เดิน ช่องเดียวกันไม่ได้ ดูแค่นี้ก่อนนะครับผมขึ้นห้องก่อน ผมก็ไปตามช่องของผม นี่บล็อกสิบสองไปช่องนี้ ช่องใครช่องมัน ช่องนี้เป็นบล็อกสิบ ช่องนี้บล็อกแปด ช่องนี้บล็อกหก บล็อกหกนะครับช่องนี้ ครับผมต้องไปช่องนี้ครับ ตามช่องเลยครับบล็อกหก บล็อกแปดบล็อกสิบบล็อกสิบสองล็อกใครล็อกมัน เดินอ้อม ที่จริงบันไดอยู่ตรงนี้นะครับประตูห้องก็อยู่ข้างบนนี่แหละแต่ไม่ให้ไปหรอกตอนนี้ ไปไม่ได้ ให้ไปอ้อมไปตรงโน้นอีกไปขึ้นฝั่งโน้น ที่ใกล้ๆตรงนี้ก็ไม่ให้ขึ้น ให้ไปใช้บันไดด้านโน้น กั้นไปเป็นล็อกเป็นล็อกเลย พาออกไปไม่ได้ เดิมจากด้านโน้น ฝั่งโน้นมาถึงสุดฝั่งนี้จึงจะขึ้นได้ ขึ้นบันไดฝั่งนี้ เอา รั้วมากั้นเลย ไปไม่ได้ นี่ก็ไปไม่ได้ ครับให้ดูแค่นี้นะครับผมชั้นสามแล้วก็ถึงชั้นสามแล้วผมก็ต้องเดินไปฝั่งกลับไปฝั่งโน้นจนสุด อ่า นี่ชั้นสอง ครับสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ เราจะ มาดูข้อมูลโควิด สิบเก้า กันนะครับผมเราจะเริ่มกันที่สิงคโปร์นะครับผมสำหรับประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับผมในสิงคโปร์นะครับ No more case อ่ะครับผมไม่มีเคสภายในประเทศนะครับไม่มีผู้ติดเชื้อภายในประเทศครับผม
একটা গম আছে, ওই ইয়েটা আছে,
เคสในชุมชนก็เป็นศูนย์นะครับเคสในหอพักคนงานก็เป็นศูนย์ครับไม่มีผู้ติดเชื้อภายในประเทศแต่ก็มีเคสนำเข้านะครับผมมีเคสนำเข้าหกรายนะครับผม
আচ্ছা ভালো হলো, কালকে কথা বলতে রে।
สำหรับสิงคโปร์ แล้วก็เมื่อวานก็เหมือนกันนะครับเมื่อวานเดี๋ยวผมให้ดูข้อมูลเมื่อวานนะครับเมื่อวานวันที่สิบหก วันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ
কামে
วันที่สิบหกพฤศจิกายนเมื่อวานก็ไม่มีผู้ติดเชื้อภายในประเทศเหมือนกันนะครับแต่มีเคสนำเข้าห้ารายนะครับสำหรับเมื่อวานครับผม ครับก็เป็นที่น่ายินดีนะครับ สอง วันสามวันเกือบเป็นอาทิตย์แล้วครับที่ไม่มีผู้ติดเชื้อภายในประเทศนะครับ ยอดผู้ที่รักษาหายออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดก็ ห้าหมื่นแปดพัน สามสิบสาม รายนะครับ ห้าหมื่นแปดพันสามสิบสาม รายที่รักษาหายออกจากโรงพยาบาลนะครับในสิงคโปร์นะครับ ที่ออกจากโรงพยาบาลก็สี่รายนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้ผมข้อมูลยังไม่มานะครับสำหรับที่สิบหกนะครับกลางคืนวันที่สิบหก สาธารณสุขสิงคโปร์อัฟเดทเมื่อตอนประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะครับผม ขณะนี้ของยอดของออกจากโรงพยาบาลวันนี้ยังไม่มานะครับขณะที่ผมรายงานอยู่นี้ทำคลิปอยู่นี้ยังไม่ถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมครับ
আমার বোনের কাছে দেন।
สำหรับเมื่อวาน ก็เคสนำเข้าเป็นศูนย์อ่าเคสนำเข้าห้าครับตัวทีครับผมเคสในที่พักก็ศูนย์เคสใน
না, বোনের কাছে দেন।
ชุมชนก็ศูนย์นะครับที่พักคนงานก็ไม่มีนะครับ แล้วก็ยัง confirm ยังอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้สี่สิบรายนะครับสี่สิบรายยังอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ ในสิงคโปร์นะครับผมยังไม่รวมวันนี้นะครับวันนี้ก็มีเคสนำเข้าหกรายนะครับผมครับ
খবর তো আছে।
รายละเอียดก็มีเท่านี้นะครับในส่วนของสิงคโปร์ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับผม เราจะกลับไปต่อกันที่เมืองไทยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับสถานการณ์เมืองไทยของเราเราไปดูที่ ศูนย์โควิด สิบเก้า ของเมืองไทยเรานะครับผม ไปดูข้อมูลนะครับศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า ของเมืองไทยนะครับ
কি জানি ওষুধ নাকি
ประจำวันที่ สิบเจ็ดพฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับ อัฟเดทเมื่อช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ สถานการณ์ติดเชื้อ Covid-19 ผู้ป่วยรายใหม่ สาม รายนะครับ ผู้ป่วยรายใหม่ สาม รายนะครับ ผู้ป่วยยืนยันสะสม สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด รายนะครับ หายป่วยแล้วก็ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ราย เสียชีวิตสะสมก็ หกสิบ รายนะครับ สำหรับเมืองไทยของเรานะครับผม ดูรายละเอียดนะครับที่ว่า สาม รายนี้นะครับ ประจำวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ สาม รายนี้มาจากไหนนะครับ ไปดูก่อนนะครับผม
আমি তো মেসেঞ্জারে মেসেজ করে বলছি
หนึ่งรายนี้เป็นผู้เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับ หนึ่งรายนะครับ สำหรับติดเชื้อในประเทศไม่มีนะครับสำหรับเมืองไทยเรานะครับปิดไม่ใช่ปิดเชื้อไปในนี่เป็นหนึ่งรายที่มาจากเดินทางมาจากต่างประเทศนะครับ แล้วก็สองรายนี้เนี่ยในสถานที่กักตัวที่รัฐบาลจัดให้อยู่แล้วนะครับผมครับ
সেটা আমি
รายละเอียดก็มีแค่นี้นะครับสำหรับเมืองไทยนะครับผม ผู้ป่วยรักษาอยู่ตอนนี้ยัง เก้าสิบสี่ รายนะครับ ยังรักษาอยู่นะครับผมครับ โอเคนะครับ เราจะไปต่อที่มาเลเซียกันนะครับผม เราจะไปดูที่รายงานอัฟเดทสถานการณ์ในมาเลเซียนะครับ ว่าหนักหน่วงในมาเลเซียเพื่อนบ้านของเรานะครับ
ঠিক আছে।
ก็เป็นห่วงเหมือนกันนะครับ
আমি তো ঘরে
พี่น้องคนไทย ผมดูข่าวอยู่นะครับ ผมดูอยู่ ผมเห็นข่าว แต่ผมไม่ได้อ่านรายละเอียด ผมดูแต่เบื้องต้นนะครับ รู้ว่ามีการแอบแอบลักลอบเข้ามาเลเซียอยู่นะครับ ในตอนนี้นะครับ เพราะว่า จะเป็นส่วนมากจะเป็นคุณผู้หญิงนะครับ ที่โดนเขาจับอะไรนะประมาณนี้ สถานการณ์ไม่ปกติอยู่แล้วนะครับผม ขนาดสถานการณ์ปกติที่แอบ ลักลอบเข้าไปทำงานแบบว่าผิดกฎหมายก็ ก็มีกันอยู่แล้วนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ แล้วก็ช่วงเวลาปกติ แต่ช่วงเวลาอย่างนี้ยิ่งเข้มงวดด้วยนะครับ ก็ยังมีการแอบลักลอบเข้านะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูมาเลเซียนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับผม หลายวันติดต่อกันแล้วนะครับ ที่มียอดผู้ติดเชื้อเป็นพันนะครับ ในมาเลเซียนะครับ ผมดูก่อนนะครับ อินเทอร์เน็ตผมจะช้าสักหน่อยนะครับ ขออภัยนะครับ ประจำวันที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับ Covid-19 วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับ สถานการณ์ในมาเลเซียนะครับ เพิ่มผู้ป่วยนะครับ ผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่นะครับ ยืนยันรายใหม่นะครับ หนึ่งพันสองร้อยสิบ รายนะครับผม หนึ่งพันสองร้อยสิบ รายนะครับ แล้วก็เป็นอย่างนี้ติดต่อกันมาหลายวันแล้วนะครับ ยอดผู้ติดเชื้อสะสมใกล้จะทะลุจะแซงหน้าสิงคโปร์ไปแล้วนะครับ เพราะว่าสิงคโปร์ทุกวันนี้ไม่มีการติดเชื้อภายในประเทศมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับผม แต่ว่ามาเลเซียช่วงนี้เฉพาะภายในประเทศนะครับ วันละพันกว่ารายนะครับ ครับแล้วก็ผู้ป่วยที่รักษาหายก็กลับบ้านเฉพาะวันนี้นะครับวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนก็ หนึ่งพันสิบแปด รายนะครับเพิ่มผู้ป่วยเสียชีวิตสำหรับวันนี้นะครับวันนี้เสียชีวิตห้ารายนะครับ Covid-19 ในมาเลเซียวันนี้เสียชีวิตเพิ่มห้ารายนะครับ แล้วยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมในมาเลเซียตอนนี้ สี่หมื่น เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ รายครับผม ผู้ป่วยที่รักษาตัวหายดีแล้วก็คือ สามหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบสี่ รายนะครับ สามหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบสี่ รายและยังรักษาตัวอยู่ตอนนี้ก็ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด รายนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด รายยังรักษาตัวอยู่นะครับ สำหรับที่พักรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะครับเฉพาะในห้อง ไอ ซี ยู หนึ่งร้อยห้ารายนะครับ หนึ่งร้อยห้า รายใน ไอ ซี ยู นะครับผม แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตก็ ทะลุ สามร้อยสิบแปด รายแล้วนะครับผม สามร้อยสิบแปด รายยอดผู้เสียชีวิตเพราะ Covid-19 ในมาเลเซียนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ติดเชื้อภายในประเทศสำหรับวันนี้นะครับภายในประเทศมาเลเซียนะครับเฉพาะภายในประเทศติดเชื้อวันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด รายครับแล้วก็มีเคสนำเข้า สิบเก้า รายครับ สิบเก้า รายนี้เป็นผู้ติดเชื้อมาจากต่างประเทศนะครับเป็นเคสนำเข้าครับผมสำหรับรายละเอียดก็มีเท่านี้นะครับผม เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับท่านใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ เผื่อว่าจะได้ทันเหตุการณ์อัฟเดทอะไรบ้างนะครับเผื่อว่าท่านอยากจะดูอยากจะรับทราบว่าข่าวสารว่าสถานการณ์ระหว่างสิงคโปร์เมืองไทยหรือว่ามาเลเซียสถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ก็ลำบากนะครับฝากถึงพี่น้อง คนไทยนะครับที่มีการผมผมดูในข่าวนะครับตัวทีนะครับผมแถมอีกนิดนึง แต่ว่าผมเห็นในข่าวมีการลักลอบเข้าประเทศมาเลเซียนะครับช่วงนี้อันตรายนะครับผมเย็นเขาจับได้นะครับยืนยันส่วนมากเป็นคุณสุภาพสตรีนะครับ แต่ก่อนในช่วงที่ปกติไม่มีการระบาดอย่างนี้ก็มีการ ลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายกันอยู่นะครับผมว่าไปทำงานงานประเภทไหนผมก็แล้วแต่นะครับน่าจะพอรู้กันอยู่แต่ว่า มันสถานการณ์ในยามอย่างนี้มันลำบากนะครับเราก็ตรวจเข้มมาโดนจับโดนอะไรไปก็ลำบากกันนะครับสำหรับบางคนญาติพี่น้องว่าหายขาดการส่งข่าวกับการติดต่ออย่างนี้นะครับอาจจะเป็นการเดินทางเข้ามาเลเซียนะครับผม ครับสถานการณ์ไม่ปกติลำบากนะครับถ้าเดินกลับเวลากลับเข้าเมืองไทยก็เหมือนกันมีการลักลอบข้ามพรมแดนเข้าไปอาจจะเป็นการแพร่เชื้อโดย แบบว่าเราไม่รู้ตัวนะครับคนอื่นก็อาจจะไม่รู้ไม่รู้ว่าแต้มลายไปไหนมาไหนบ้างอย่างนี้ครับอาจจะเป็นการแพร่เชื้อได้ครับผมครับสำหรับวันนี้ก็ฝากใช้แค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมและกดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม